วันนี้เอากีตาร์มาให้ดูนะครับผมก็เผื่อว่ามีพี่ๆน้องๆอาจจะชอบเหมือนผมก็ได้นะครับผมเป็น Fender นะครับ Fender นะครับ Richie Kotzen อ่านั่นแหละเออเรียกชื่อแบบไม่ค่อยจะถูกนะเออแต่ว่าสวยสุดๆนะครับเป็นสี sunburst นะครับผมอยากดูกันยังนะ นี่ตั้งอยู่ข้างๆนะครับผมก็ Richie Kotzen ตัวนี้เป็นที่แบบ จี๊ดอะจี๊ดอะคนเล่นอะจี๊ด <laughs> นะครับผมก็ มาดูกันไหมนะ สีแบบมีความแบบว่า sunburst สวยอะสวยมากนะครับแต่ว่าสภาพอะยังมือสองอยู่ <laughs> ไม่ใช่มือใหม่นะครับผมก็ ดูกันนี่ นี่ นะครับ อ่าเรามาทำความรู้จักกันสักนิดไหมนะครับผมก็ที่ผมรู้คร่าวๆนะครับผมนี่ ลาย frame แบบอย่างสวยเลยนะครับผมก็ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ การออกแบบอะไรเขาทำมาดีแล้วดีมากด้วยนะครับผม ระดับโลกเลยเออนะครับผมนี่ ก็ body นะครับ body จะเป็น ไม้ Hatch นะครับ ไม้ Hatch ก็ ตัวนี้ค่อนข้างจะ ไม่ถือว่าหนักนะ สำหรับผมนะไม่ถือว่าหนัก นะครับแล้วก็ frame นะ top frame maple top อ่า binding นะครับ maple top binding ดูลาย นี่ นะครับ volume นี่ตัว volume นะครับนี่จะเป็น volume rotary นะครับ volume rotary อ่าแล้วก็สวิตช์ สามทางนะครับผม นี่ตัว neck จะเป็น DiMarzio นะครับ DiMarzio ตัวนี้มีแรงเลยแรงแบบเล่นเพลงหนักๆได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น clean twang นะครับ เป็น clean twang นะครับคอก็จะเป็นเมเปิลนะครับคอเป็นเมเปิลที่สำคัญ made in Japan นะครับ made in Japan นะครับ fingerboard maple inlay balloon drop นะครับ balloon drop นะครับ เรียกชื่อไม่ค่อยถูกอะแต่ว่าน่ารู้ประมาณนั้นนะมันสวยอะนี่ดูดิ นะครับ balloon drop และที่สำคัญลูกบิดโกโตะอ่าโกโตะสีทองอะไรสีทอง นะครับ fret jumbo ยี่สิบสอง fret นะครับแล้วก็มีลายเซ็น อ่า รุ่นนี้ผ่านหน้าผ่านตาใครหลายๆคนนะครับผมก็ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง สภาพค่อนข้างจะแบบใช้งานปกตินะครับตัวนี้ผมว่าผมจะเอามาทัวร์นะครับสักพักหนึ่งอ่าอาจจะปล่อยแต่ไม่รู้จะปล่อยตอนไหนนะครับผมแต่ว่าก็เอามาทัวร์ก่อนนะครับ เคยรู้สึกแบบอยากเล่นนะครับเคยรู้สึกอยากเล่นแล้วไม่รู้จะเล่นของใครดีก็ ลองเอามาดูแล้วกันนะครับผมว่าจะตอบโจทย์ผมไหมนะครับแต่ของเขาดีอยู่แล้วแต่ไม่รู้ตอบโจทย์ผมไหมนะครับเออ ประมาณนี้ครับโอ้ สวยสวยจริงครับ แต่ตอนนี้สายไม่มีครับ ผมจะใส่สายเป็นเบอร์สิบนะครับ ตอนนี้สายไม่มีของก็เพิ่งมาถึงเลย ผมก็ทำคลิปเลยนะครับผมตื่นเต้นนะครับกับของใหม่นะครับ คิดว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวไม่จบนะครับ <laughs> ไม่ใช่ตัวจบนะ ตัวไม่จบตัวนี้นะครับผม ก็ ผมว่าค่อนข้างจะดีเลย คอเป็น C นะนี่จับเต็มไม้เต็มมือ แต่ผมว่าเล่นง่าย เมื่อกี้มันมีสายมาแหละ ผมลองแล้ว แต่ว่าสายมันเก่าแล้ว ผมว่าเดี๋ยวค่อยมาทำแบบรีวิวเล่นๆสนุกๆนั่งเล่นอะไรแบบนี้ให้ดูแบบเล่นๆดีกว่าไปว่า ให้หลอนกันนะให้หลอนกันแบบว่าได้ไปหาลองกันอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็จี๊ดบอกเลยตัวนี้นะครับจี๊ดจี๊ดจัดนะครับผมก็ เดี๋ยว เอาไปลองวันที่ยี่สิบสามมีนานี้นะครับ มีงานคอนเสิร์ตนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามในคลิปแต่ผมจะลงคลิปนะครับผมทำคลิปเลยนะครับผมอ่าชีวิตประจำวันนะครับ ให้คนอื่นแบบได้ดูไอ้ <laughs> นะครับผมก็พี่ๆคนไหนที่ชอบใจหรือว่าต้องการหาซื้อครับก็หาซื้อได้ผมว่าเป็นของที่แบบคุณภาพเลยนะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็อนาคตไม่รู้ว่าราคาจะสูงขึ้นอีกไหมนะครับ ผมก็ค่อนข้างจะสวยอ่าแบบว่าการออกแบบสไตล์นะครับอ่าการออกแบบอะไรดีแบบน่าดูแบบเรียบร้อย แบบดูแพงอ่ะดูแพงอ่ะแพงจริงแต่ว่ามือหนึ่งก็อยู่ที่หกหมื่นกว่าใช่ไหมหกหมื่นสามหกหมื่นเก้าประมาณนั้นนะนะมือสองก็น่าจะลดมานิดหน่อยนะครับมือสองตัวนี้ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันวันคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็อาจจะมาทำคลิปเล่นๆรีวิวนิดๆหน่อยๆให้ดูหรือว่าอาจจะทำเป็นคลิปอ่า cover เป็นเพลงนิดๆหน่อยๆอ่าไปฟังเสียงกันนะครับผมคลิปนี้